สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสอง ตัวนี้นะ โอเค เรามาลองแกะตัวนี้กันเลยดีกว่า เดี๋ยว มันน่าจะเป็นกุญแจไหมครับ นะ นี่เด็ก5 ขวบขึ้นไปถึงจะเล่นได้นะ มีหมอกอ ไป มีเท่านี้แหละเราก็จะมาแกะเลยแล้วก็ เดี๋ยว คือว่า มีนะ มีรอยให้แกะแล้วขอแกะก่อน แล้วนะครับมันก็จะได้อย่างนี้ อะไรเนี่ย <coughs> เดี๋ยว ซอมบี้ สีเขียวๆนี่เห็นเลยรู้เลย โอ้ ไอ้ซอมบี้เดี๋ยว ไม่มีหน้าอีก ต้องมีสติกเกอร์ดิวะ มันจะไม่มีหน้าเด็ก มา ได้ละ สติกเกอร์ ซอมบี้นะ โอเค ตัวนี้ได้ซอมบี้เนี่ย <laughs> เห็นปะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันเลย ตัดเลยดีกว่า ว่า ต้องใช้สองมือมั้ย โอเค เสร็จแล้ว แล้วมันก็จะได้เป็นแบบนี้ นี่ <laughs> ไว้ตรงนี้สว่างกว่าอีก นี่นะ แล้วมันก็จะได้อย่างนี้ เดี๋ยวดูกันอีกแบบดิ รูปร่างโคตรแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด โอ้โห เมื่อกี้นี้นั่งต่อนานมากเลยเนี่ย แต่ที่เห็น มันก็แป๊บเดียวเนี่ยเพราะว่าตัวตัด เรียบร้อย ตัวนี้ผ่านไป สิ่ง
อัดคลิปอะไรอยู่เหรอจ๊ะ
รีวิวไมค์คราฟอยู่ ตัวแรกผ่านไปทิ้งไปเลย
ไหนตัวแรกเนี่ยเหรอ
นั่นแหละ ต่อมาเดี๋ยวต้องถ่ายถึงสว่าง ตัวที่สอง
เปิดกล้องเปิดกล้อง
เฮ้ยอย่าพึ่งดิ ตัวที่สองนะ
กล่องที่สองเปิด
เป็นสตีฟใส่เกราะเพชร มี น่าจะเป็นอันที่หนึ่งมันจะมี6แบบแต่ข้างเป็นอย่างนี้
มีอะไรด้วย
ข้างเป็นอย่างนี้นะ
แกะก่อน
เฮ้ย อย่ามายุ่งดิ เนี่ยรู้สึกมันมี skin เหมือนฮีโร่บายด้วยมีน็อตด้วย
ได้การ์ดแล้วเหรอ ได้การ์ดแล้วเหรอ
<laughs> มีน็อตด้วย
ได้การ์ดแล้ว
ทำไมเหรอสตีฟ2คนมีอเล็ก ด้านหลังนี่ก็นี่มีโลโก้มีอเล็กสตีฟไซจุกก็ สตีฟคิปเปอร์หมูนี่ความจริงไม่มีในชุดนี้ <laughs> นี่ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็จะมีบอกว่าด้านในจะได้บ้างโอเคเรามาแกะเลยดีกว่า เดี๋ยวจะตัด
มาค่ะ
โอเคนะพอแกะออกมาก็จะได้อย่างนี้ถุงๆแล้วเราก็เปิด หน้าตาถ้าเกิดได้มามันก็จะประมาณนี้นะ ได้